วันหนึ่งพี่ย่าจ้องจอคอมจอมือถือนานแค่ไหน
คิดว่าเรื่องมือถือเนี่ยทุกคนต้องจ้องนานไม่ว่าจะดูไลน์ดูแอปพลิเคชันดูนู่นดูนี่
อืม ล้าตาไหมล้าตาแล้ว
ล้าล้าเคยเคยดูแล้วแบบเบลอเบลอเป็นปะ
ตาปรือตาปรือ เนาะหนูก็เป็น
บางทีบางทีดูแล้วส่งส่งไลน์ผิดกลุ่มส่งอะไรอย่างเงี้ยเคยปะ
นะ ส่งไปผิดผิดบ่อยเราส่งไปอุ๊ยโทษทีผิดคนเมาส์ผัวอย่างเงี้ยส่งไปแล้วมั่วไปตลอดเลย
เออ
นี่
ใช่วันนี้เรามีเคล็ดลับ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะคือเพิ่งดูโฆษณาของฌอห์ณไปนี่พรีเซนเตอร์คนใหม
อืม ใช่่ใช่ค่ะซึ่งฌอห์ณเนี่ยฌอห์ณ จินดาโชติเนี่ยเป็น
อืม
พระเอกสุดฮอตมาแรงแห่งปีนะคะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียลนะคะก็ได้รับการเปิดตัวเป็น
ค่ะ อืม
Brand Ambassador คนใหม่ของแบรนด์นะคะวีต้าเบอรี่ภายใต้แคมเปญจ้องจนเบลอดูผิดนิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
เนอะเปลี่ยนแน่นอน
ใช่เปลี่ยนมากเลยแคมเปญที่สะท้อนชีวิตของคนยุคดิจิตอลที่ดูจอนานใช้ดวงตากันหนักตั้งแต่เช้าจนค่ำ
ค่ะ อืม ใช่
จนแบบบ่อยครั้งที่มีอาการตาล้าตาเบลอทำให้เกิดความผิดพลาดชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมาเหมือนกันนะคะซึ่งฌอห์ณเนี่ยได้ร่วมแชร์ประสบการณ์แฮชแท็กดูผิดชีวิตเปลี่ยนจากในหนังโฆษณาที่เขาเล่นเช่นคนทำงานที่ต้องจ้องหน้าจอนะคะดูตัวเลขเป็นล้านๆตัวทั้งวันแต่ดูตัวเลขผิดเพียงตัวเลขเดียวเนี่ยอาจจะคีย์ตัวเลขพลาดทำให้ตกงานได้นะคะหรือแม้กระทั่งการขับรถหรือว่าต้องจ้องถนนหนทางหากมีอาการตาล้าจากการใช้สายตาหนักมาทั้งวันเนี่ยเพียงเสี้ยววินาทีเดียวอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อืม ใช่ อืม อืม คือฌอห์ณเนี่ยและแบรนด์วีต้าเบอรี่นะคะเขาฝากมาเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยหันมาดูแลดวงตากันคือแบบว่าให้ดื่มวีต้าเบอรี่สกัดก็จะได้แบบดูไม่ผิดไงและชีวิตไม่เปลี่ยนไงแล้วบอกเลยว่าโอ้โหถ้าตาเราดีเนี่ยอะไรก็ดี
อือหือ อ่าฮะ
ฌอห์ณฉันว่ายังไงฌอห์ณมีคลิปมาฝากรายการเราด้วยฌอห์ณจ๋า ยังไงด
ไปฟังกันเลยีไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมฌอห์ณ จินดาโชตินะครับวันนี้นะครับฌอห์ณเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์วีต้าเบอร์รี่นะครับวันนี้ครับก็อยากจะมาทักทายทั้งพี่วูดดี้พี่ธัญญาพี่อ้นนะครับ คุณกุ๊บกิ๊บนะฮะกุ๊บกิ๊บเป่าเปาและคุณบี้สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ซึ่งไม่มานะฮะให้คิวไปรับงานอื่นนั่นคือคุณแจ็คนั่นเองครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงสายตานิดนึงผมเชื่อว่าทุกคนรวมถึงทีมงานรวมถึงพี่วูดดี้หรืออะไรเงี้ยใช้สายตาในการอ่านสคริปต์หรือว่าการทำงานถ่ายละครมากมายนะทำให้ตาของเราเนี่ยเกิดตาพร่าตามัวนะครับซึ่งอยากจะบอกเลยครับว่าถ้าคุณ ดูผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ชอบมีตัวช่วยดีๆมาฝากกันกับพี่ๆน้องๆชาวตื่นมาคุยทุกคนนี่นะครับคือแบรนด์วีต้าเบอร์รี่นะครับมีวิตามิน A สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงพอต่อความต้องการต่อวันเลยทีเดียวก็อยากให้ไปบำรุงสายตาทุกคนจะได้ไม่ตาพร่าตามัวและชีวิตเปลี่ยนนะฮะด้วยความหวังดีจากฌอห์ณเองและพิเศษสุดนะฮะสำหรับแจ็คนะครับด้วยตอนนี้รู้สึกว่าดูแลร่างกายมาอย่างดีฟิตเนสตลอดนะครับแล้วก็อยากให้บำรุงสายตาด้วยพี่เนี่ยขอมอบเป็น gift set พิเศษเพราะมีแค่แปดสิบอันเท่านั้นนะครับ เป็นรูปหน้าพี่ด้วยอ่าพี่ให้แจ็คเลยอย่าไปแบ่งให้ใครนะนี่พิเศษเท่านั้นนะครับไงก็ฝากไปให้แจ็คช่วยบำรุงสายตาด้วยแล้วกันนะครับ
แจ็คดูไม่มีประสิทธิภาพขนาดนั้นเลยเหรอฌอห์ณ
อ้าว
ฌอห์ณถึงต้องฝากให้แจ็คคนเดียวพิเศษเลยแต่ว่าแต่ว่าจริงนะ
ใช่ งั้นเรา เราเรามาแบ่งกันนะ
<laughs> พี่อะมันของจริง
ขโมย ขโมย
<laughs> เพราะว่าเราถ้าเราดูผิดในชีวิตเราก็เปลี่ยนเหมือนกันเราอาจจะโดนไล่ออกเหมือนกันอ่ะ
โอ้ยจริง
เดี๋ยวเก็บไว้ให้แจ็คขอบคุณมากฌอห์ณนะอ่ะ
ค่ะ